สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับเกม Friday Night Funkin' นะครับแหมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมแนว rhythm นะฮะเป็นเกมแนวที่เราไปเล่น กดปุ่มตาม วันนี้ผมลองไป เปลี่ยน mod เป็น เจ้าตัวโมโนนะครับในเกม Little Nightmare นั่นเองนะไปครับนี่โมโน <laughs> โมโนมาร้องเพลงวันนี้ นี่มีชูนิ้วด้วย มาสิฮะ ชิวๆ ติ๊กหายครับผมตอนนี้ โมโนมาแทนนะ ป้าปิ๊บ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ ผมชอบที่มันมีท่าเต้นด้วยนะ เนี่ยเขาจะแข่งกันใครได้คะแนนเยอะกว่า ยังง่ายอยู่ยังง่ายอยู่ยังง่ายอยู่ มา ยังไม่คอมโบแรงมากเท่าไหร่นะครับ ยังได้อยู่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โมโนสู้โมโนสู้ครับจังหวะนี้ เฮ้ยเอาเว้ย ก็คือให้เรา มันจะมีการร้องเพลงก่อนเรานะครับ แล้วเราก็กดปุ่มตามนะฮะ เราสามารถเลียนแบบท่าเขาก่อนได้เลยนะครับทางซ้ายนี่เพลงที่1ผ่านไปแล้วเว้ย ใช่ไหมเพลงที่1ครับเพลงที่2มาแล้วครับเริ่มแยกเริ่มเร็วขึ้น โอ้ โหจังหวะนี้ โอ้โห ปึ๊บปึ๊บปึ๊บต้องมีสมาธิมากนะจังหวะนี้ เอ้ยเอาดิ ยังไม่พลาดครับจังหวะนี้ เอ้ย เอ้ยโอ้โหถ้าเรากดผิดก็พลาดไปหนึ่งทีนะฮะ ต้องเลียนแบบท่าเลย ปึ๊บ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  โมโนบอกสู้ตายไม่ค่อยร้องเพลงไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ เปลี่ยนแบบเลย มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มา โมโนขอประชันเพลงหน่อย โอ้โห โอ้เอาดิ ไอหลอดข้างล่างเนี่ยถ้าเราแพ้นะฮะ มันจะทำให้ร่างเสียทันทีนะครับ ประมาณนี้ ชนะแล้วปะอีกเพลงหนึ่งเหรอโอ้โห อีกเพลงครับ ทีนี้น่าจะ เร็วน่าดูนะครับดูจากการโยกหัวของทั้งสองคนแล้ว ดูท่าทางนี่ไม่ธรรมดานะครับจังหวะนี้ โอ้โห ปึ๊บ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 โอ้โหพลาดไปหนึ่งที ปึ๊บ โอ้โห โอ้โห เป็นการต่อสู้ประชันเพลงที่ดูเดือดมาก ปึ๊บ เอ้ยเอาเว้ย โอ้โหมันรัวขนาดนี้ ผมจะไหวไหมเนี่ย เอ้ยเอ้ยอย่า เอาสู้ เออโอ้โหแย่แล้ว โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เกือบไปเกือบไปเกือบไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชนะฮะ <laughs> โอ้โหถือว่ารอดมาได้ยังไงครับเนี่ยถือว่าโชคดีมากนะครับ ต่อไปเราจะไปเจอกับโอ้สองตัวละครเลยจะรุมเราหรือเปล่าเนี่ย น่าจะรุมเราแน่เลย นี่ไงโอ้โห ไหวไหมเนี่ยเราต้องไหวฮะ โอ้โห ปึ๊บปิ๊บปิ๊บปิ๊บปึ๊บ โมโนสู้โมโนสู้ โมโนสู้ครับจังหวะนี้ต้องสู้แล้วโมโน โอ้โห โอ้โห เอ้ยโอ้โหพลาดไปเยอะเหมือนกัน ปี๊บปี๊บ เอาดิ โอ้ฝั่งนู้นก็ดูเดือดเหมือนกันเอาเว้ยเอาเว้ย <laughs> ไม่กินโมโนแบบหน้าสั่นเลย หน้าสั่นนี้ร้องไม่ทัน โอ้โห เอ้ย ไม่ทันจริงๆโอ้โหเริ่มยาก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  โอ้โห เอ้ย เออ ตืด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 โอ้โหมาเป็นจังหวะริทึม ปึ๊บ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  โอ้โหมารัวๆแบบนี้มาไม่ทันจริงๆครับจังหวะนี้ ผมจะรอดไหมเนี่ยอีโปปั๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 โอ้โห โอ้แต่ว่าสูสีสูสีสูสี เพลงต่อไปครับ น่าจะยากครับเพลงนี้ นี่ยากแน่เลย มาแล้วครับจังหวะนี้เป็นเพลงที่ยากมากนะครับ แล้วก็ จังหวะมันรัวมากไอเพลงเนี้ยครับอาจจะทำให้พลาดได้นะฮะ มา โอ้ยเพลงเนี้ย มาแล้วฮะ ไปครับตึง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 เอ้ยเว้ย เอาเว้ย นี่ไง ยา เอ้ย โอ้โห เออต้องมีร้องตามครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ รอไปได้ยังไงครับเนี่ย เอาครับมาโมโนสู้ โอ้โห เออ โอ้โหมากันรัวๆแบบนี้ รอดไปได้ยังไงครับเนี่ย ผมเมื่อกี้พลาดมากนะครับเมื่อกี้รัวๆเลยนะฮะ โอเคครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่ง mod ที่น่าสนใจสำหรับตัวโมโนนะครับเดี๋ยวไงถ้ามีตัวละครอื่นหรือว่ามีรูปแบบอื่นผมจะมาแชร์เพื่อได้ดูกันอีกแน่นอนครับสำหรับเกมนี้นะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ก่อนละกันนะฮะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ